ในวันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชา พวกเราทั้งหลาย ทั้งพระภิกษุสามเณร ตลอดจนญาติโยมทั้งหลาย ก็ได้มาประชุมกัน ทำวัตรสวดมนต์นั่งสมาธิ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชานี้ เป็นวัน คล้ายวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติ คล้ายวันที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ และปรินิพพาน เมื่อ สองพัน หกร้อย ปี ที่ล่วงมาแล้ว ในสมัยก่อนถอยลงหลังไปที่ไม่มี พระพุทธศาสนา ไม่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ ประชาชนคนทั้งหลาย ก็ไม่มีที่พึ่งไปในจิตใจ พึ่งแต่วัตถุธาตุทั้งหลายภายนอก แสวงหาทรัพย์ด้วยความโลภด้วยความโกรธด้วยความหลง บางยุคบางสมัย คนไม่มีศีลธรรม มีจิตใจต่ำ บางยุคบางสมัย พอมีคนดีบ้าง แต่ก็ไม่รู้จักหนทางที่จะดำเนินไป เพื่อความสุขที่แท้จริงหรือเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจของแต่ละบุคคล ในยุคใดในสมัยใด ซึ่งจะมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอุบัติขึ้นในโลกนี้ แต่ละพระองค์นั้นเป็นสิ่งซึ่งหาได้ยากลำบากเหลือเกิน เราหาเพชรหาทองคำ อัญมณีต่างๆในแผ่นดินนี้ ก็ยังหาได้ไม่ยาก แต่การที่จะ มีพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์อุบัติขึ้นมาในโลกนี้นั้น เป็นสิ่งซึ่ง หาได้ยากลำบากมากที่สุด กว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จะสร้างบารมี ทั้งสิบประการ ครบถ้วนบริบูรณ์ เป็นปรมัตถบารมี มีบารมีพร้อมที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็เป็นสิ่งที่ยาก เมื่อพระพุทธองค์ได้อุบัติขึ้นมา ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่าง กว่าที่ท่านจะ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพื่อเป็นประโยชน์ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งมนุษย์มนุษย์และเทวดาและพรหม ก็เป็นสิ่งซึ่งยากลำบาก เมื่อท่าน ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านได้มีเมตตาต่อพุทธบริษัททั้งหลาย ได้วางหลักธรรมคำสอน แก่พระภิกษุสามเณรตลอดจนบาสกบาสิกา หัวใจในพระพุทธศาสนาคือละความชั่วให้ทำความดี ให้ทำจิตให้บริสุทธิ์ พระพุทธองค์ท่านทรงสอน พุทธบริษัททั้งหลายตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปี เมื่อท่านบังเกิดขึ้นก็งามในเบื้องต้น เมื่อท่านตรัสรู้ก็งามในท่ามกลาง ท่านเป็นประโยชน์ ต่อมนุษย์เทวดาพรหม ทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้า ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุด และท่านก็ทรงปรินิพพาน ซึ่งเป็นวัน ที่กำหนดขึ้นมาว่าเป็นวัน วิสาขบูชาสืบทอดต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่พระพุทธองค์ จะปรินิพพาน พระพุทธองค์ก็ได้ตรัส ปัจฉิโมวาท แก่บรรดาพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาที่ได้มาเฝ้า ในคืนสุดท้าย ท่านได้กล่าวไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด สังขารทั้งหลายมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ของตนให้ถึงพร้อม และยังประโยชน์ของผู้อื่น การที่พระพุทธองค์ ได้อุบัติขึ้นมา และได้ตรัสรู้ และได้ปรินิพพาน คำสั่งสอนของท่าน ก็ยังสถิต อยู่ในโลกนี้ สืบต่อกันมา สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ปี ที่ผ่านพ้นมา บางคนบางท่านก็เคยได้เกิดในสมัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางคนก็ไม่เคยเกิดในสมัยนั้น แต่ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ นี่การที่จะเกิดขึ้นได้ทันพระพุทธเจ้าก็เป็นสิ่งซึ่งหาได้ยาก หรือเกิดขึ้นในสมัยที่ยังมีคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ก็หาได้ยาก เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลทั้งหลายได้เกิดขึ้นมาในสมัยที่ยังมีพระพุทธศาสนา ยังมีคำสอนของพระพุทธองค์ ก็เป็นสิ่งซึ่ง เป็นลาภอันประเสริฐและเป็นบุญของแต่ละบุคคล แต่คนทั้งหลายจะรู้จัก น้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์ มาประพฤติบัติหรือมาพัฒนาจิตใจของแต่ละ แต่ละบุคคลนั้นให้ดี ได้เพียงไหน บางคนหรือหลายๆคนได้เกิดขึ้นในประเทศที่มีพระพุทธศาสนา แต่จิตใจนั้นไม่มีศีลธรรมไม่มีคุณธรรม ก็เป็นจำนวนมาก ยิ่งหลายๆคนที่เกิดนอกพระพุทธศาสนา ในประเทศซึ่งมีไม่ไม่มีพระพุทธศาสนา ก็ยังมีก็ยิ่งไม่รู้จักหนทาง ที่จะดำเนินไปเพื่อความสุขที่แท้จริง หรือเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะไม่มีคำสอนของพระพุทธองค์ ประดิษฐานอยู่ หรือตั้งมั่นอยู่ในแต่ละประเทศนั้นๆ แม้ในประเทศไทยซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเทศซึ่งมีพระพุทธศาสนาก็ตาม แต่คนเป็นจำนวนมาก ก็ยังมีความหลง เพลิดเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เพลิดเพลินอยู่กับวัตถุธาตุทั้งหลาย ไม่เห็นคุณค่า ในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ไม่น้อมนำมาปฏิบัติมาพัฒนาจิตใจของแต่ละบุคคล ให้มีความสะอาดมีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นมา สังคมจึงมีความวุ่นวาย มีความไม่สงบเกิดขึ้น ถ้าบุคคลใด ได้ประพฤติบัติ ตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการละความชั่วละการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวง กระทำแต่คุณงามความดี ในการบำเพ็ญศีลสมาธิ เจริญภาวนา เพื่อที่ทำให้จิตใจของแต่ละคนนั้นมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น ก็สามารถที่จะ ทำจิตใจของแต่ละบุคคลนั้นให้บรรเทาเบาบางไปจากกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง หรือทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ พวกเราทั้งหลาย ทั้งพระและสามเณรตลอดจนญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็ได้มีความอดทนมีความเพียร ในการที่จะประกอบการบุญการกุศล สั่งสมบารมีสั่งสมคุณงามความดี ทั้งหลายให้ถึงพร้อม เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายต้องมีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย เพราะเราได้พบหนทางที่เลิศที่ประเสริฐที่สุดแล้ว เมื่อเราได้พบหนทางที่เลิศที่ประเสริฐที่สุด เราก็ไม่ควรที่จะประมาทในชีวิตกัน ควรที่จะมีสติมีปัญญา ที่จะดูแลรักษาจิตใจของเรานั้น ให้บรรเทาบางไปจากความทุกข์หรือบรรเทาบางไปจากกิเลส ด้วยการน้อมนำคำสอนของพระพุทโธ มาประพฤติบัติมาพัฒนาจิตใจของเราให้ดียิ่งขึ้นไป การบำเพ็ญศีล สำหรับฆราวาสนั้นโดยปกติ ต้องมีศีลห้าเป็นปกติ สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ควรมีศีลห้าเป็นปกติ ถ้ามีกำลังใจซึ่งเข้มแข็งในบางกาลบางเวลา ก็พึงรักษาศีลแปด เป็นศีลบารมีที่ยิ่งขึ้นไป สำหรับสามเณรก็ศีลสิบ สำหรับพระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ให้มีความทรงตัวของศีล ให้มีสัจจะบารมี ให้มีศีลบารมี ให้เป็นปกติตามฐานะของแต่ละบุคคล เมื่อเรามีศีลเป็นปกติ เราทั้งหลาย ก็ต้องบำเพ็ญสมาธิภาวนา เพราะศีลนั้น ควบคุมกายให้สงบ ควบคุมวาจาให้สงบ ไม่มีโทษของการกระทำผิดศีลธรรมทางกายทางวาจา แต่กำลังของศีลก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมใจให้สงบได้ นอกจาก เราทั้งหลายจะต้องบำเพ็ญสมาธิบารมี ฝึกหัดอบรมจิตใจของเราด้วยความอดทนด้วยความเพียร ไม่ท้อถอย ในการทำความเพียรในอิริยาบถนั่งสมาธิก็ดีเดินจงกรมก็ดี หรือยืนสมาธิก็ดี หรือนอนสมาธิก็ดี เพิ่งมีความอดทนมีความเพียร จิตจะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง มีสติที่จะฝึกทำสมาธิ อยู่ทุกๆวัน หลวงพ่อชาท่านกล่าวไว้ว่า เมื่อขยันก็ให้ทำความเพียร โดยปกติคนทั่วไป เมื่อมีความขยันก็ทำความเพียรอยู่แล้ว แต่เมื่อมีความขี้เกียจ หลวงพ่อชาท่านก็ว่า ให้ฝืน กระทำความเพียร ได้ครึ่งหนึ่งของของ วันที่ขยันก็ยังดี ถ้าเราทำเช่นนี้มีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย เห็นประโยชน์ของการทำสมาธิภาวนา สมาธิ บารมี หรือทำสมาธิภาวนา ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตใจเรานั้นมีความสงบเกิดขึ้น เมื่อใจเรามีความสงบเกิดขึ้น เราจะมีสติ ที่ตั้งมั่นเกิดขึ้นมาเลย เป็นพลังของสติ ที่จะเกิดขึ้นมาจากการทำจิตให้สงบ ถ้าเราทั้งหลาย ไม่ได้ฝึกทำสมาธิภาวนา จิตของเรานั้น จะไม่ค่อยมีสติตั้งมั่น จิตของเรานั้นจะหลงไปกับกระแสของอารมณ์ หลงไปกับกระแสของกิเลส ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา และใจของเรานั้นคือกระแสของใจก็จะไหลไปกับกระแสของลม หรือกระแสของกิเลส การฝึกทำสมาธิภาวนา เพื่อที่จะให้มีสติมีสมาธิเกิดขึ้น ให้มีจิตเป็นหนึ่ง ตั้งมั่นเป็นเอกตาลมเอกตาจิต มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรม เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง กระแสของอารมณ์จะเกิดขึ้นไปในใจของเรา คือความพอใจ ความไม่พอใจ หรือความรู้สึกเฉยๆอันนี้เป็นอาการของจิตซึ่งเกิดขึ้นไปในใจเรา ถ้าจิตของเรานั้น ไม่เป็นหนึ่ง ไม่เป็นสมาธิ จิตของเรานั้นจะหลงยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจ หรืออารมณ์ความโลภความโกรธความทุกข์ว่าเป็นใจของเราอยู่ โดยสม่ำเสมอ จิตนี้จะไม่แยกจากอารมณ์ เราจะยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นใจเราไม่มีที่สิ้นสุด จิตของเราก็กระทบกับความสุขและความทุกข์อยู่ล่ำไป แต่เมื่อเราบำเพ็ญศีลเป็นพื้นฐาน บำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลาง ก็จะก่อให้เกิดกำลังของสติปัญญา ที่จะเห็นอารมณ์เห็นอาการของจิตซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา เมื่อสติปัญญาเห็นอารมณ์ ความโลภก็ดี อารมณ์ความโกรธก็ดี อารมณ์ความพอใจความไม่พอใจ หรือความยินดีในกามทั้งหลายก็ดี ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา เมื่อเรามีสติมีปัญญา เห็นอารมณ์ซึ่งเป็นความทุกข์ สติปัญญาก็จะหาสาเหตุความทุกข์ และสติปัญญานี้ก็จะหาหนทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรา แต่ถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญา ซึ่งตั้งมั่นเกิดขึ้นภายในใจของเรา กระแสของใจก็ไหลไปกับกระแสของอารมณ์เป็นอันหนึ่งเดียวกันแยกจากกันไม่ออก เราก็หลงเพลิดเพลินอยู่กับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง อยู่เป็นประจำโดยสม่ำเสมอ ถ้าเราเห็นความทุกข์ เราควรที่จะหาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรา แต่การที่ใจของแต่ละคนนั้นจะมีกำลังใจ ก็ต้องบำเพ็ญสมาธิภาวนา จึงจะก่อให้เกิด สติคือความระลึกได้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นการกระทำความเพียรเป็นสิ่งที่ทุกๆคน ควรที่จะทำ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณร หรืออุบาสกอุบาสิกาญาติโยมทั้งหลาย หน้าที่ของทุกคนคือการพัฒนาจิตใจ ของตัวเราให้ดียิ่งขึ้นไป พัฒนาจิตใจเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ ยิ่งโดยเฉพาะพระเณรเรา มีโอกาสมีเวลามาก มีโอกาสมีเวลาในการปฏิบัติ ในแต่ละวันแต่ละคืนมาก พึงเป็นผู้ซึ่งปรารภความเพียรอยู่เสมอในทุกๆวัน ไม่ท้อถอย ตั้งจุดมุ่งหมายในการปฏิบัติ ที่อยู่ในเพศผ้ากาสาวพัสนี้ ให้เป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ขวนขวายสัตวุธทั้งหลาย คือศีลสมาธิปัญญา เพื่อทำลายกิเลสคือความโลภความโกรธ ความยินดีในกามทั้งหลายให้สิ้นไปจากใจเราให้ได้ มีความเพียรในทุกๆวันเป็นเครื่องแผดเผากิเลส ถึงแม้ว่าสมาธิยังไม่เกิดขึ้นในเบื้องต้นก็ตาม แต่เราจะมีความอดทนไม่คลายความเพียร ทำความเพียร ทำความสงบ ทำสมาธิภาวนา วันนี้ไม่สงบ พรุ่งนี้ก็ทำใหม่ พรุ่งนี้ไม่สงบ มะรืนนี้ก็ทำใหม่ อาทิตย์นี้ไม่สงบ อาทิตย์หน้าก็ทำใหม่ ตลอดทั้งเดือนไม่สงบ ก็ไม่ท้อถอย มีความเพียรในการทำสมาธิภาวนาจนกว่าจะหมดลมหายใจ จึงจะพอดี สำหรับพระเรา หาอุบายให้เกิดศรัทธาความเพียรอยู่เสมอ อย่าเห็นแก่นอนมากนะ อย่าเห็นแก่ฉันภัตตาหารมากนะ นอนให้พอดี ฉันภัตตาหารให้พอดี การทำความเพียรนั้นต้องให้หนักไว้ ทำความเพียรให้ยิ่ง หลวงพ่อชาเคยกล่าวไว้ว่า ควรทำความเพียรเยี่ยงอย่างครูบาอาจารย์ เช่นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงพ่อชาครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวง ท่านทำความเพียรขนาดไหน ท่านจึงทำให้จิตใจของท่านมีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น ให้ดูปฏิปทาของพระพุทธเจ้าให้ดูปฏิปทาของพระอรหันต์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นแบบอย่าง และเราก็ควรที่จะประพฤติบัติตามปฏิปทาของพระอรหันต์ทั้งหลาย เพื่อความสะอาดเพื่อความบริสุทธิ์ของจิต โดยปกติแล้วพระกรรมฐานควรจำวัดประมาณสักสี่ชั่วโมง ก็หาเวลาที่เหมาะสม ถ้าร่างกายไม่อาพาธ ก็หาเวลาที่พอดีกับสุขภาพร่างกายของเรา อย่าเห็นแก่นอนมากนะ การขบฉันอาหารก็ฉันให้พอดี เพียงเพื่อประพฤติบัติภาวนาในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น การทำความเพียร ถ้าภาษาของธรรมก็คือทำให้เต็มเหนี่ยว ทำให้เต็มที่ มีเวลาก็ปรารภความเพียรอยู่ในใจอยู่เสมอ เมื่อทำกิจธุระส่วนรวมเสร็จ เราก็หลีกเล้นปลีกตัว เข้าที่สำรวมในอิริยาบถนั่งสมาธิ สำรวมในอิริยาบถเดินจงกรม ออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็แล้วแต่ ก็มีสติตามรักษาจิตของตนไปทุกๆขณะจิต หรือมีสติกำกับ จิตของเราไปทุกๆขณะจิต ถ้าเราทำเช่นนี้จะเป็นสิ่งที่เสริมสร้างให้มีสติต่อเนื่อง สติของเราซึ่งไม่ต่อเนื่องมีเผลอสติอยู่โดยส่วนมาก หรือเผลอสติเป็นประจำนั้นก็จะมีสติที่ต่อเนื่องขึ้นมาทีเล็กทีน้อย จนกระทั่งมีสติที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเราได้ ไม่ต้องไปดูใครภายนอก ไม่ต้องไปเพ่งโทษใคร ให้เพ่งโทษกิเลสในใจของเรา ถ้าใจเรายังมีความโลภใจเรายังมีความโกรธ ใจเรายังมีความยินดีในกามทั้งหลาย ให้มีสติ ที่จะหาทางละหาทางทำลายกิเลส ให้สิ้นไปจากจิตใจของเราให้ได้ เมื่อเราละความโลภมาแล้วเราไม่ปรารถนาทรัพย์สมบัติวัตถุสิ่งของภายนอก เราจึงเข้ามาบรรพชาอุปสมบท อันนั้นก็ไม่น่าจะห่วงอะไรในเรื่องการแสวงหา สิ่งต่างภายนอกเพราะพระเรามีเพียงบริขารแปดและปัจจัยสี่ เพียงเพื่ออาศัยอยู่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น อาศัยปัจจัยสี่จากชาวบ้าน มีความมักน้อยสันโดษ ไม่ปรารถนาอะไรนอกจากการที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม เพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์ของความโลภนี้ไม่ควรที่จะให้มีขึ้นภายในจิตใจของเรา จะใช้บริขารอะไรปัจจัยสี่อะไรก็ควรพิจารณาโดยแยบคาย ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ทั้งคนผู้อาศัยปัจจัยทั้งสี่ ก็ประกอบไปด้วย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ไม่แตกต่างกัน มีสติมีปัญญาพิจารณาไม่ให้เกิดกิเลสความโลภที่กำเริบขึ้นมา แม้อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจความอาฆาตพยาบาทก็ไม่ควรที่จะมี เพราะเราตั้งใจที่จะสละ หรือละ อารมณ์ละกิเลสออกไปจากจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นการที่จะมีสติ เพ่งดูจิตใจของเราหรือเพ่งโทษภายในจิตใจของเรา หาทางที่จะละกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ให้บรรเทาบางไปเรื่อยๆเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเรามีสติ กำหนดดูอารมณ์ภายในจิตใจเราอยู่เสมอแม้มีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้น สติปัญญานั้นก็จะพิจารณา ละอารมณ์ ความโกรธความไม่พอใจออกไปจากจิตใจเราได้ง่าย ยิ่งเราฝึกซ้อมเจริญเมตตาภาวนาอยู่ทุกๆวัน ก็จะทำให้จิตใจเรานั้นสงบเย็น เมื่อกระทบอารมณ์ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น สติปัญญาก็จะทำหน้าที่พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ได้ง่าย สติปัญญานี้จะเกิดขึ้นจากการบำเพ็ญสมาธิภาวนา อุบายอันแยบคายของแต่ละคนนั้นจะถูกผลิตขึ้นมาภายในจิตใจของเราเอง ไม่ว่าความยินดีในกามทั้งหลายก็เหมือนกันที่เผาลนจิตใจของแต่ละบุคคล เราก็ฝึกหัดทำจิตให้สงบและพิจารณากายในกายอยู่เสมอไม่ท้อถอย พิจารณากายในกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนกายนี้ ก็จะทำให้อารมณ์ความยินดีในกามทั้งหลายบรรเทาบางไป หรือสามารถที่จะ ดับ ความยินดีในกามทั้งหลายให้สิ้นไปจากจิตใจเราได้ด้วยการพิจารณา กายคตาสติกรรมฐานหรืออสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐาน พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ จิตของเราก็จะปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ ในร่างกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของกิเลสนั้นก็เกิดขึ้นที่ใจ ของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณร เป็นโยมชายหญิงก็ตาม กิเลสอยู่ที่ใจของเรา เราจะดับกิเลสก็ดับที่ใจของเรา เพราะฉะนั้นทุกๆคนมีหน้าที่ ที่จะ เฝ้าดูเพ่งดูกิเลสภายในจิตใจเจ้าของ ไม่ต้องสนใจในจริยาบุคคลอื่น พยายามมีสติ มีสมาธิอยู่ในปัจจุบัน เพราะกิเลสนั้นไม่ได้เกิดขึ้นที่อดีตไม่ได้เกิดขึ้นที่อนาคต เกิดขึ้นในปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม ถ้าเรามีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน อันเนื่องมาจากทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอ เราจะเห็นอาการของจิต เห็นอาการของกิเลสทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งปรุงแต่งขึ้นที่ใจ จะเป็นอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจ หรือความยินดีในกามทั้งหลายทั้งปวง ก็ปรุงแต่งขึ้นที่ใจของเรานี่แหละ ถ้าเรามีสติเฝ้าดูใจเราอยู่เสมอ เราก็จะเห็นอาการของจิต เห็นอาการของกิเลส และมีอุบายปัญญาในการที่จะละกิเลสให้บรรเทาบางไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต ถ้าเราเผลอสติก็ตั้งสติขึ้นมาใหม่ มีเวลาก็สำรวมในบทนั่งสมาธิเดินกรม ทำให้มากเจริญให้มาก เพื่อจะเสริมสร้างกำลังของสติปัญญา ความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นภายในใจเรา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ซึ่งมีศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีศรัทธาต่อคำสอนของพระพุทธองค์ มีความเลื่อมใสในพระอรหันตสาวกทั้งหลาย พึงมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ภายในจิตใจของเรา และมีความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ อันเป็นเหตุ จะเป็นปัจจัย เพื่อทำให้แจ้งถึงปฏิบัติ ถ้าเราทั้งหลายประพฤติปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทโธในการบำเพ็ญศีลบารมีก็ดี ในการบำเพ็ญสมาธิบารมีก็ดี ในการบำเพ็ญปัญญาบารมีก็ดี เหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อให้มีสติมีปัญญาที่จะรู้แจ้งในอริยสัจสี่ คือกำหนดให้รู้ถึงความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา กำหนดหาสาเหตุความทุกข์ได้ และกำหนดรู้ถึงความดับความทุกข์ และกำหนดให้รู้ถึงข้อประพฤติปฏิบัติให้ถึงความดับความทุกข์ ซึ่งข้อประพฤติปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อความดับความทุกข์ ก็คือการบำเพ็ญคุณงามความดี การรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนา อันนี้เป็นหนทางที่เลิศที่ประเสริฐที่สุด ที่ทำให้จิตใจของเราทุกคนนั้น ได้มีความสุขที่แท้จริง หรือทำให้แจ้งถึงพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้นให้พวกเราทั้งหลายพึงพยายามไม่ประมาทในชีวิต มีความอดทน มีความเพียรในการที่จะบำเพ็ญบารมี บำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อม เราทั้งหลายก็จะมีความสงบสุข ทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควร ขอขอยุติที่เพียงเท่านี้